จากจุดเริ่มต้น เปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยธุรกิจ คุณเท่านั้นที่จะเกิดด้วยตัวคุณเอง Born to Biz ธุรกิจอยากเกิด ช่วงคิดต่อก่อเกิด
ท่านผู้ชมครับในปัจจุบันนี้เรื่องของป้ายมีความสำคัญมากกับธุรกิจ ทุกธุรกิจนะครับเราต้องใช้ป้ายทั้งนั้น วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงที่เป็นผู้นำทางด้านธุรกิจเรื่องของป้ายในปัจจุบัน ติดตามชมได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่กับนักธุรกิจหนุ่มมากความสามารถนะครับ คุณศุภศิริ พฤกษานานนท์ General Manager ของ Bright Innovation สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าคุณมุ้ยแล้วกันนะครับ
ครับผม
คุณมุ้ยครับ Bright Innovation ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ปัจจุบันนะครับของ Bright Innovation เนี่ยเราก็แบ่งส่วนของธุรกิจออกเป็น2ส่วนนะครับ
อืม
ส่วนแรกก็คือเป็นบริษัทที่ให้คำปรึกษานะครับด้านงานสื่อสารการตลาด
อืม
นะครับแล้วก็ลิงก์ไปถึงงานออกแบบนะครับพวกสื่อสิ่งพิมพ์นะฮะแคมเปญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานออนไลน์หรือว่า งานทางด้านอินเทอร์เน็ตงานป้ายนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็จะเป็นด้านให้คำปรึกษา ออกแบบแล้วก็ผลิตติดตั้งป้ายภายในภายนอกนะครับ
อืม
พวกป้าย บิลบอร์ดป้าย inkjet ป้ายหน้าร้านนะครับก็ในส่วนนี้เราเป็นฐานผลิตเองเลย
อืม
ครับ
ธุรกิจทั้งสองส่วนทั้งเรื่องของการให้คำปรึกษาทางด้านการตลาดแล้วก็เรื่องของป้ายตอนนี้สัดส่วนรายได้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับสองธุรกิจนี้
สัดส่วนรายได้ตอนนี้ถ้าเป็นงานป้ายจะประมาณ 80% ครับแล้วก็งานด้านการ
อืม
consult งานออกแบบเนี่ยจะประมาณ 20%
ธุรกิจตรงนี้เปิดมาแล้วกี่ปีฮะ
ทั้งหมด 8 ปีครับ
8 ปี
เริ่มต้นเนี่ย3 ปีแรกเราจะโฟกัสด้านให้คำปรึกษาและงานออกแบบก่อนนะครับและ5 ปีถัดมาเนี่ยเรามองเห็นโอกาสทางธุรกิจเราเลยขยายลายมาเป็นด้านงานป้ายด้วยพื้นฐานธุรกิจครอบครัวนะครับทำเกี่ยวพวกงานจราจรงานป้ายจราจรอยู่แล้วนะครับก็จะมีโน้ตฮาวเกี่ยวกับพวกงานโครงสร้างงานฐานรากอยู่แล้ว
อืม อืม
เราก็ขยายลายมาเป็นอีกลายหนึ่ง
อืม
นะครับซึ่งเป็นลายด้านงานผลิตป้ายที่ให้ความสวยงามให้ความโดดเด่นของหน้าร้านหรือว่าป้ายภายในอาคารแบบห้างสรรพสินค้าอะไรประมาณนั้นครับผม
ซึ่งเดิมเนี่ยธุรกิจที่บ้านเนี่ยเข้าใจว่าคงทำมานานละ
ครับ
เขาไม่ได้ทำส่วนนี้
ครับ
แล้วคุณมุ้ยมาเปิดบริษัทเพื่อที่จะทำส่วนที่ขยายมากขึ้นของธุรกิจของที่บ้าน
ใช่ครับ
แล้วคุณมุ้ยจบมาทางด้านไหนแล้วก็ทำงานมีประสบการณ์อะไรมาก่อนก่อนจะมาเปิดธุรกิจของตัวเองตรงนี้
ครับผมจบปริญญาตรีมาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะครับ
อืม
ด้านการตลาดนะครับพอจบมาปุ๊บก็มีโอกาสได้เข้าไปทำงานด้านงานวางแผนสื่อนะครับบริษัท
อืม
McCann Erickson
อืม
แล้วก็เดนสึมีเดียพาเลทนะครับ
อืม
พอหลังจากนั้นเนี่ยด้วยความที่เรา เป็นครอบครัวที่ทำธุรกิจอยู่แล้ว เราก็มองถึง โอกาสที่จะทำธุรกิจ แล้วก็ออกมาเปิดบริษัท Bright Innovation นะตอนแรกก็ตามที่เรียนนะครับทำด้านงานออกแบบงานให้คำปรึกษาก่อนนะครับ แล้วในขณะเดียวกันก็ช่วงนั้นก็ศึกษาต่อปริญญาโทที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ สาขาวิชาการโฆษณาก็ช่วยเติมเต็มในด้านความรู้ให้มาเสริมธุรกิจอีกทีหนึ่ง
นี่แปลว่าตั้งแต่เรียนมาตั้งแต่ต้นเนี่ยเราตั้งใจที่จะทำเรื่องของป้ายทำเรื่องของการตลาดมาตลอดใจรัก
ครับ
อย่าลืมนะครับจะทำธุรกิจต้องคิดต่อกับผมดร.ตั้นกฤชนนท์หอทองคำสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ BornToBiz ด้วยนะครับ